ยาปัชฌา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีสุขรักษาตน ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ กรรมที่เป็นกุศล อันใดอันหนึ่ง ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วนี้ จงเป็นส่วนแด่ท่าน ผู้มีพระคุณทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดจนถึงสัตว์เหล่าอื่น ซึ่งเป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ขอให้ท่านทั้งหลาย จงได้รับซึ่งส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าอุทิศถึงนี้เถิด ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วนี้ จงเป็นพลวปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ให้เกิดปัญญาญาณ ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ